Amarinbooks Podcast
The Article เปิดโลกรับอาหารสมองและสาระดีๆ ที่คุณไม่ควรพลาด จากหนังสือในเครือ Amarinbooks
ทำไมบางคนออกกำลังกายแล้วดูแก่ การออกกำลังกายในระดับพอเหมาะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกายหรือการบริหารกล้ามเนื้อ ล้วนส่งผลดีต่อร่างกายหลายด้าน แต่ถ้าออกกำลังกายหนักหน่วงเกินไป แทนที่จะได้ประโยชน์อาจกลายเป็นเกิดโทษตามมาได้ กรณีของผู้หญิงอาจประสบภาวะกลไกทำงานของไข่ในรังไข่ด้อยประสิทธิภาพ เป็นเหตุให้มีบุตรยาก ส่วนกรณีของผู้ชายอาจเจอปัญหาความสามารถในการเคลื่อนที่ของอสุจิลดลง เกิดภาวะไร้อสุจิ ซึ่งต้นตอหลักเกิดจากอนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจน อนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจน คือต้นตอของปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งเป็นสนิมภายในเซลล์ทั้งหมดของร่างกาย หรือเป็นตัวการก่อให้เกิดความเสื่อมชราภายในร่างกาย ปรากฏการณ์ดังกล่าวไม่เพียงแค่เป็นสาเหตุทำให้รูปลักษณ์ภายนอกดูแก่กว่าวัย จากจุดด่างดำ ริ้วรอย ความหย่อนคล้อย แต่ยังเป็นต้นเหตุของโรคต่างๆ เช่น มะเร็ง ภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ความดันโลหิตสูง เบาหวาน อนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนนี้ เป็นสสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในกระบวนการสร้างและสลาย เมื่อเราสูดออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แน่นอนว่าถ้ามีแค่ปริมาณที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ย่อมไม่เกิดปัญหา หากอนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนเพิ่มจำนวนมากเกิน ผลกระทบเชิงลบต่างๆต่อร่างกายจะตามมาอย่างแน่นอน หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนเพิ่มจำนวนมากเกินก็คือ การออกกำลังกายแบบหนักหน่วง ในร่างกายของทุกคนมีเอนไซม์ซึ่งทำหน้าที่สลายอนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจน แต่ปริมาณและความรวดเร็วในการแยกย่อยอนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนของเอนไซม์ชนิดนี้ ในแต่ละบุคคลแตกต่างกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนมีอนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนสะสมมาก บางคนสะสมน้อย ทั้งที่ปริมาณการออกกำลังกายเท่ากัน อีกทั้งไม่สามารถสรุปแบบเหมารวมได้ว่า อนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนจะเริ่มสะสมเมื่อออกกำลังกายมากระดับใด ความรู้สึกเหนื่อยล้าน่าจะเป็นเครื่องชี้วัดที่เข้าใจง่ายสุด หากเริ่มรู้สึกเหนื่อยก็ให้สันนิษฐานว่าร่างกายเริ่มเกิดการสะสมของอนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนแล้ว หรือจะใช้เกณฑ์คร่าวๆ คือ วิ่งออกกำลังกายระยะทางประมาณ 7-10 กิโลเมตรสำหรับผู้ออกกำลังกายเป็นประจำ และระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรสำหรับผู้ที่ปกติไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หากมากเกินกว่านี้ อนุมูลอิสระที่มีมูลเหตุจากออกซิเจนจะก่อตัวจนเกิดการสะสมภายในร่างกายแน่นอน ข้อมูลจากหนังสือเรื่อง เด็กกว่าอายุจริงด้วย 51 วิธีกิน 26 วิธีออกกำลังกาย ทวีทัศน์ ทับทิมศรีอ่านครับ